สวัสดีทุกคนไปกับบีวันนี้นะทุกคนวันนี้บีอยู่ที่ปัตตานีนะ อยู่ที่ห้างอาเซียนมอลล์วันนี้บีจะ มาทานข้าวมันจะมีร้านเปิดใหม่ มันเป็นร้านชื่อว่าหม่ายยี่นะทุกคนนะ ก็คือมันเป็นร้านเกี่ยวกับ อาหารจีน แต่ว่ามันเป็นแบบของอิสลามนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคนนะไป้า ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในร้านเลยนะทุกคนร้านนี้นะทุกคนนะเอาบอกตรงนะ ตอนที่เข้ามาบีก็นึกว่าแบบว่าประมาณแบบว่า เป็นร้านคนไทยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยพอเข้ามาต้อนรับนะโอ้ยพนักงานใส่ผ้าคลุมทุกคนคิดดูสิเป็นอาหารจีนที่แบบ อิสลามอ่ะหายากเลยทุกคนนะเนี่ยอยู่ที่ปัตตานีนะทุกคนนะที่อาเซียนมอลล์นี่บีมาครั้งที่สองเลยนะ บีมาเพราะว่าอะไรนี่บีมาเพราะว่านี่แหละร้านนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ยบินตรงมาจากสตูลเพราะร้านนี้เลยนะแต่อาจจะสั่งไม่หมด อะไรที่บีไม่ได้สั่งนะบี ขายเมนูไว้หมดแล้วทุกคนนะถ้าทุกคนอยากกินอะไรทุกคนสั่งตามเมนูได้เลยนะแต่วันนี้บีสั่งแค่เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนนะ ทำเป็นแบบน้ำจิ้มจิ้มนะเดี๋ยวเราจะมาลองรสชาติกันดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงทุกคนนะอ่ะอันนี้นะบีสั่งนะ อันเนี้ยมีบีสั่งนะเพราะว่าบีชอบมากเลยนะทุกคนนะเพราะมันเป็นหมี่นะเนี่ยมันเป็นบะหมี่นะ อุ้ยบะหมี่เขานิ่มมากเลยทุกคน อ๋อนิ่มมากเลยอ่ะปกติแล้วถ้าจะเป็นร้านอื่นอะประมาณแบบถือมาแล้วเป็นก้อนอ่ะอะไรประมาณเนี้ยเป็นก้อนอ่ะอันนี้มันไม่เป็นก้อนไงอ๋อมันเป็นบะหมี่เกี๊ยวกุ้ง บะหมี่เกี๊ยวกุ้งเป็ดย่างนี่เป็ดของเขาทุกคน ปกติแล้วบีจะไม่กินเป็ดนะ นี่ครั้งแรกอะที่กินเป็ดนะจริงๆบีไม่กินเป็ดลองถามมะดูบีไม่กินเป็ดอ่ะนี่เดี๋ยวเราชิมให้ดู เดี๋ยวเรากินสดๆนะ เดี๋ยว ในฐานะที่ไม่กินเป็ด จะอวยไม่ได้ทุกคนเอาอันแรกเลยมันไม่คาว นะมันอันแรกมันไม่คาวอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้พูดจริงๆเดี๋ยวลองแบบ น้ำจิ้มนะ อันนี้คือเป็ดนะทุกคนนะนี่คือเป็ดนะ น้ำจิ้มก็มีเดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มหน่อย อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้ม เผ็ดนะน้ำจิ้มเผ็ดอันนี้เป็นประมาณแบบ ซีอิ๊วซีอิ๊วก็อร่อยเนาะซีอิ๊วก็อร่อยเนาะไม่เค็มน่ะบางที่ไปกินแบบ เอาตรงเลยอ่ะนี่ ถ้าทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวไปกินในนี้ให้ดูน้ำจิ้มมันนี่สดๆเลย มันไม่เค็ม อร่อย นะต่อไปน้ำจิ้มสุกี้นะ อร่อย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  ทำหน้าอย่างนี้อร่อยนะทุกคนเรามาดูอันนี้กันใหม่ เรามาดูนี่กันก่อน เกี๊ยวนะ บะหมี่เกี๊ยวกุ้งเป็ดย่าง ชิมบะหมี่ชิมบะหมี่ก่อนชิมบะหมี่ก่อน โอ้ย ร้อนๆเลยทุกคนร้อนๆเลย มา ยาวมาก อ่ะมา เลยหม้อนะ ได้ โอ้ย พนักงานเขาก็บริการดีนะทุกคนนะ หรือว่าน้ำเราแห้งเราก็ไม่รู้นะทุกคนนะบริการดีนะ เดี๋ยวเรามาชิมบะหมี่กันก่อนบะหมี่แบบสดๆนะ เอาตรงๆนะถามว่าโบราณก็โบราณนะไม่บีอ่ะโบราณบีไม่เคยกินแต่ลองกินดู มันเหมือนรสชาติ บะหมี่สีเขียวอะแต่ว่ารสชาติเนี้ย บะหมี่สีเขียวที่กินที่บุฟเฟ่ต์
เส้นหยกเส้นหยก
อะเส้นหยกใช่ อร่อยบอกตรงอร่อย เกี๊ยวทุกคนเกี๊ยว เกี๊ยวเรามากินร้านจีนเนี่ยเราต้องกินเกี๊ยวนะคนนะขึ้นชื่อเลยกินเกี๊ยวอ่ะมาดูกัน นะ เอาแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก่อน มันออกแบบ กลมกล่อมนะหวาน หอมแล้วก็มีรสชาติ ไม่เลี่ยนนะเพราะมันตัดเค็มนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวเราลองใส่น้ำจิ้ม นี่ เกี๊ยวเขาอร่อยจริง นี่ต่อไปเมนูเด็ดเดี๋ยวดูเด็ดนี่ เลย นี่เลย เนื้อสไลด์ทุกคนเนื้อสไลด์ของเขานะมีหลายเมนูมากเลยนะคะเป็นเขาคิดราคาเป็นถาดเลยทุกคนนะแล้วทุกคนนะ ต้องถามพนักงานเขาก่อนนะว่าอันเนี้ยเป็นเนื้ออะไรอันเนี้ยเป็นเนื้ออะไรเพราะว่าที่นี่เขาไม่งกความรู้มากเลยเขาให้กินอ่ะนะทุกคนนะ มาดู น้ำเราเดือดพอดีเลยเมื่อกี้ โหทุกคนไม่บางนะไม่บางนะ หนานะตามสไตล์เขานะทุกคนนะไม่บางเลยนะปกติแล้วอะจะไปกินเนื้อสไลด์นะเนี่ยคีบเนี่ย <laughs> คือเป็นย่นอ่ะเข้าใจไหมเป็นย่นอ่ะดู โอ้ย มานี่ทุกคน
อันนี้ไม่กินเหรอ
นี่นะทุกคนนะ
กินแล้วฮะเมื่อกี้
กินอะไร
กินเนื้อ
นี่นะ โอ้ สุกแล้วทุกคนหม้อเขาดีมากอ่ะอย่าดียันโม่ก็เรียกนะดียันโม่อ่ะโอเค อ่ะ ขอเป็นน้ำจิ้ม อ่า อืม เนื้อนุ่มมาก เนื้อเขาแบบ เดี๋ยว ไม่คาว
เนื้อติด
ไม่คาวเนื้อก็ติดมันด้วยทุกคนดู นะไม่คาวเลย ไม่คาวแล้วกลัวว่าคาวไม่คาวบอกตรง นี่มา อ่ะเดี๋ยวต่อกันที่ต่อ อ่ะนี่คือ อะไรแล้วเมื่อกี้เขาบอก ตีนไก่นะตีนไก่นี่มีเห็ดด้วยนะทุกคนนะตีนไก่ เราเคยกินตีนไก่แค่ในตลาดนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามากินตีนไก่แบบ รสชาติแบบจีนๆหน่อย ลุย มันจะออกแบบรสชาติแบบพะโล้นิดนึงแต่มันก็
ตุ๋นยาจีน
มันเป็น มันสไตล์แบบพะโล้แต่มันออกสไตล์แบบตุ๋นยาจีนนิดนึงทุกคนรสชาติดีนะบีว่านะ ต้องกินอีกต้องกินอีกว่ารสชาติดี มันเขาเรียกอะไร มันตุ๋นได้ดีอ่ะเพราะว่าบีเคี้ยวกระดูกออกแล้ว
เป็นไร
อืม อ่ะ อืม อร่อยมาก เนี่ย เรามาดูอย่างนี้ นี่ โอเคเรามาดูกันนะ มาขอซาลาเปาหน่อย เยอะ นี่ โอเคนี่ทุกคนมันเป็นติ่มซำนะสายติ่มซำก็มาจ้า มาเลย นี่ สายติ่มซำเขาไปซาลาเปาลองซาลาเปา ขออนุญาตใช้มือนะล้างมือเลย นี่ นี่ โหทุกคนนี่อันนี้ดูไส้เขาอ่ะดูไส้เขาไม่งกเลย ไม่งกเลยนะปกติแล้วถ้าจะกินร้านอื่นนะถ้าแกะออกมาแล้วนะไส้แล้วมีอยู่นิดเดียวเดี๋ยวเท่านิ้วก้อยเนี่ยเห็นไหมดูไส้เขาเยอะป่ะเยอะมากอ่ะโอเคเรามาลอง เขาจะใช้มือบอกแล้ว นะร้านไฮโซเราก็ใช้มือได้แล้วก็นะ โอเคแบบกินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม ซาลาเปาเขานุ่มหอมอร่อย ไส้ไก่ไข่
ไส้เค็ม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองน้ำจิ้มกัน อ่ะ อร่อย แบบนี้ก็มา แบบนี้ก็มา เยี่ยม
มามืออีกนิดเนี่ย
เส้นเขายาว ใครมาทุกคนนะ บีแนะนำนี่เลยนะ บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง เป็ดย่าง เลยทุกคนนะ กว่าจะจำชื่อได้นะเพราะ <laughs> มันเรียกยากแต่ว่าของเขาอร่อยจริงๆนะทุกคนนะถ้าใครสนใจนะมาได้เลยนะที่ ห้างอาเซียนมอลล์นะอยู่ปัตตานีทุกคนนะใครอยู่นราธิวาสเพื่อนๆมาลองชิมกันนะทุกคนนะนราธิวาสเพื่อนทั้งหมด 40,000 50,000 กว่าคนนะ มานะมาที่ร้านนี้นะทุกคนนะมาที่อาเซียนมอลล์ชั้น1เลยนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยว เรารู้สึกว่าเรารู้จักกับผู้จัดการเดี๋ยวเราขอคุยกับผู้จัดการหน่อย
ผู้จัดการ
จิ๊บผู้จัดการค่ะ จิ๊บ เดี๋ยวให้เขาเชิญชวนหน่อยนะทุกคนนะผู้จัดการเราหล่อ
ครับว่าไงครับ
ผู้จัดการเราหล่อ ผู้จัดการ
ก็กำลังไลฟ์สด
แนะนำร้านนี้หน่อยแนะนำที่นี้หน่อย
อ๋อ ครับได้ครับ ร้านนี้เป็นร้านหม่ายยี่นะครับ by หลงจา
อ่า อืม
นะครับเป็นแบรนด์ลูกของแบรนด์หลงจาอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ที่นี่จะมี signature อยู่สองสามตัวที่เราขอจากหลงจาก็คือหนึ่งเป็นแพะตุ๋นเจงกิสข่านนะครับก็คือใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นที่คนท้องถิ่นกินอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นแพะ เอาไปตุ๋นอย่างดีนะครับแล้วก็สองก็คือกุ้งล็อบสเตอร์นะครับกุ้งล็อบสเตอร์ยูสุ ซึ่ง สัปดาห์หน้าจะมีแล้วนะครับสัปดาห์นี้ยัง เรือเบรกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้จะมีเป็ดกีตาร์นะครับ เป็นเป็ดที่ถูกรีดไขมันออก
อ่าฮะ
แล้วก็ตัดให้เป็นแผ่นพิซซ่า
อ๋อ
จะกรอบมากครับ แนะนำเลยถ้ามาที่นี่ก็
อืม แนะนำเลย ราคาเป็นไงราคาเป็นไง
ยิ่งดี ราคาไม่แพงครับที่นี่
ราคาไม่แพงนะที่นี่นะ
ราคากลางๆ มีตั้งแต่ 79 บาทไปจนถึง1,000
อ่าฮะ
กว่าบาท
แล้วถ้าจะมากินนี่ติดต่อได้ทางไหนเอ่ย
เราจะมีเบอร์ให้
จะ อ่า เบอร์
ผมจำเบอร์ไม่ได้
ให้ทุกคน ทุกคน
<laughs>
ถามนี่ก่อนทุกคนถ้ามาที่นี่นะจะมาเดินเดินแล้วมาแล้วมากินเลยไม่ได้นะเพราะที่เนี่ยคิวเต็มทุกวันเราต้องโทรมาจองก่อน
ใช่ครับ
เหมือนคนหน้าร้านเมื่อกี้ที่บีเข้ามาเขาบอกอุ้ยเสียดายจังมาจากเบตงคิดดูสิมาจากเบตงนี่บีมาจากสตูลบีก็ต้องจองล่วงหน้าเมื่อวานตอนเที่ยงบีก็ต้องจองมาแล้วนี่นะไม่มีสิทธิพิเศษใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม เห็นไหมต้องมาเลยล่วงหน้าไม่ถึงวันมารัดคิวไม่ได้นะทุกคนนะ ถ้ามาแล้วต้องมานะคะต้องโทรมาจองก่อนหรือว่าเพจของอาเซียนมอก็ได้เดี๋ยวมันมีเพจทางร้านเดี๋ยวลองดู
ใช่ ทางร้านจะชื่อเพจว่าหมายยี่บาย หลงจา
เดี๋ยว
สาขาห้างปัตตานีอาเซียนมอลล์
เบอร์โทร
ครับ เบอร์โทร 0640871120 ครับ
อ่า โอเคเชิญชวนหน่อยค่ะเชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็ใครที่แวะผ่านไปผ่านมาหรือเป็นแฟนคลับหลงจาอยู่แล้ว
อ๋อ
นั่งรถไปไกลๆ
อ๋อ
ไปกินถึงสงขลากระบี่หรืออะไรอย่างเงี้ยอยากจะมาเปิดประสบการณ์ใหม่ที่นี่
อืม
ที่นี่เป็นที่แรกและที่เดียวที่มีสุกี้
อ๋อ
และเมนูของหลงจาอยู่ในนั้นด้วย
หาร้านด้วยใช่ไหม
นะครับ และก็ฮาลาล100%ครับที่นี่
อืมโอเค
ไม่มีผงชูรสด้วยครับ
อ๋อไม่มีผงชูรสด้วยโอเคขอบคุณมากนะคะ เห็นไหมผู้จัดการที่นี่นะบริการดีนะทุกคนนะถ้าใครมาที่นี่นะเรียกได้เลยนะผู้จัดการจิ๊บนะทุกคนนะก็ชื่อจิ๊บ แต่ความสามารถไม่จิ๊บนะทุกคนนะ โอเคงั้นบีขอจบคลิปนี้ใน อาเซียนมอลล์ได้ที่นี่ด้วยนะคะมารีมากินให้เยอะๆนะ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 อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนด้วยนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย